การแสดงความเคารพด้วยการไหว้ การไหว้แบบไทยเป็นการแสดงถึงความเคารพตามระดับของบุคคล โดยการประนมมือขึ้นจรดใบหน้า แบ่งเป็นสามระดับ ระดับที่หนึ่ง การไหว้พระ ในกรณีที่ไม่สามารถก้มกราบแบบเบญจางคประดิษฐ์ได้ ชายยืนตรงค้อมตัวลงให้ต่ำ พร้อมกับพนมมือไหว้ ให้ปลายนิ้วหัวแม่มืออยู่ระหว่างคิ้ว ปลายนิ้วชี้แนบส่วนบนของหน้าผาก ส่วนหญิงนั้นยืนตรงแล้วถอยเท้าข้างใดข้างหนึ่งตามที่ถนัด ครึ่งก้าวย่อเข่าลงพอสมควร พร้อมกับประนมมือไหว้ ให้ปลายนิ้วหัวแม่มือจรดระหว่างคิ้ว ปลายนิ้วชี้แนบส่วนบนของหน้าผาก การไหว้ระดับที่สอง การไหว้ผู้ใหญ่ หรือผู้มีพระคุณ ชายยืนตรงค้อมตัวลงให้ต่ำ แต่ให้สูงกว่าการไหว้ระดับที่หนึ่ง พร้อมยกมือขึ้นไหว้ นิ้วหัวแม่มือจรดปลายจมูก ปลายนิ้วชี้แนบระหว่างคิ้ว การไหว้ระดับที่สาม เป็นการไหว้บุคคลกันเอง หรือเป็นการไหว้บุคคลทั่วไป ทั้งชายและหญิงยืนตรงค้อมตัวลงเล็กน้อย พร้อมประนมมือยกขึ้นไหว้ โดยนิ้วหัวแม่มือจรดปลายคาง นิ้วชี้แนบปลายจมูก การประเคนและรับสิ่งของจากพระภิกษุ โดยชายจะประเคนสิ่งของแด่พระภิกษุในลักษณะมือต่อมือ ส่วนหญิงจะต้องวางบนผ้าหรือพานที่พระภิกษุทอดออกมารับ เมื่อประเคนเสร็จแล้วให้ไหว้หรือกราบแล้วแต่กาลเทศะ ส่วนการรับของจากพระภิกษุให้ใกล้พอประมาณและแสดงถึงความเคารพด้วยการไหว้หรือกราบตามความเหมาะสม ชายถ้าเป็นของหนักให้ยกทั้งสองมือ แต่ถ้าเป็นของเบาให้ยกด้วยมือขวา หญิงพระภิกษุจะวางสิ่งของไว้ตรงหน้า ถ้าเป็นสิ่งของเบาให้เอื้อมมือขวาเข้าไป หากเป็นสิ่งของหนักให้ยกทั้งสองมือแล้วถอยกลับ
ผาใหญ่กว้าง ดังสายน้ำช่ำเย็น ดังนภา